ทองคำสัปดาห์นี้ปิดแบบนี้ปิดกักอีกแล้ว ทองคำจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้น alltimehigh ช่วงปีใหม่ได้ไหม หรือว่าทองคำจะลงมาแบบแรงๆ คลิปนี้อปาเทพชกรมีคำตอบแบบฟันธงครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับก็ได้เจอกับเทพชกรประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด เดือนธันวาคมนะฮะ กับช่วง Boss Cat ถึงรับไปเทพชกรครับ ทองคำนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ปิดเป็นแท่งแดงค่อนข้างที่จะเนื้อแท่งแดงเนี่ยไม่หนาสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ทองคำถึงแม้ว่าสัปดาห์ผ่านมานั้นจะปิดเป็นแท่งแดงแบบนี้นะฮะ ทางทีมเรานั้นก็จะสามารถ forecast ได้แล้วครับว่าทองคำนั้นในปลายปีนี้ทองคำนั้นจะสามารถไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะ ส่วนท่านใดนั้นอยากจะรู้ว่าทองคำจะสามารถ rebound ได้ไหมในสัปดาห์หน้าและเป้าสูงสุดในการลงสัปดาห์หน้านั้นจะสามารถลงได้ถึงไหน คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบเห็นภาพชุดใหญ่ไฟดูโกโตครับ ขอฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากรายงานข้อมูลการจ้างงานเดือนพฤศจิกาของสหรัฐบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งก็ได้สนับสนุนคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในเดือนธันวาคมนี้ ทั้งนี้สัญญาณทองคำตลาดโคเมกส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทางด้านการจ้างงานในสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนพฤศจิกายน แต่ก็ไม่ได้แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากของตลาดแรงงานที่ยังคงชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้งในเดือนนี้ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ลดลง หลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเพิ่มขึ้น สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สองแสนสองพัน ตำแหน่ง หลังจากเพิ่มขึ้นเพียง สามหมื่นหกพัน ตำแหน่งในเดือนตุลาคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนเฮลีนและมิลตันที่พัดถล่มสหรัฐ รวมทั้งการผละงานประท้วงของพนักงานบริษัทโบอิ้ง ส่วนอัตราการว่างงานก็ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จากระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม ขณะที่บรรดาเทรดเดอร์คาดการณ์ว่ามีโอกาส แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลง ศู ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนนี้ ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีครับ
Trading Life.
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกนะฮะทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นสีแดงเป็นแนวต้านสำคัญทั้งสองเส้นนี้เลยนะฮะและทำ รูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินแนวนี้ขึ้นมานะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นในสัปดาห์หน้านะฮะจะสามารถนะฮะถ้าเกิดนั้นมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะฮะทองคำอาจจะสามารถ rebound ได้บ้างนะฮะเป้า rebound สูงสุดในสัปดาห์หน้านั้นทางทีมเรายังมองอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงด้านขวาด้านบนฮะที่ทางลูกศรสีฟ้าได้ขีดไปไว้นะฮะมองว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสอย่างสูงเช่นเดียวกันฮะที่มีโอกาสนะจะ rebound นะขอย้ำว่าแค่ rebound นะฮะมาชนแนวต้านด้านบนเส้นสีแดงด้านบนนะฮะและถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะคาดว่าทองคำนั้นจะลงแบบแรงๆนะขอย้ำว่าจะลงแบบแรงๆนะฮะลงเป้าสูงสุดในสัปดาห์หน้านั้นจะสามารถลงได้ถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะบริเวณขอบเส้นสีขาวแนวนี้นะฮะตามกรอบสีฟ้าสามเหลี่ยมสีฟ้าแนวนี้เลยนะคาดว่าทองคำนั้นจะสามารถลงได้สูงสุดสัปดาห์หน้าแถวบริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในสัปดาห์หน้าและทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้นั้นทางทีมเราคาดว่าทองคำนั้นต้อง sideway ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ก่อนนะฮะและเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ฮะเมื่อทองคำสามารถมีแรงซื้อผ่านแนวต้านกรอบสามเหลี่ยมนี้ขึ้นไปได้ทางขวามือนะฮะทองคำนั้นถึงจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้ครับขอฟันธงดวงโตๆครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทำเลยครับรายสัปดาห์ภาพที่สองเนี่ยภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นสองเส้นเป็นเส้นสีแดงคู่ขนานกันเลยนะฮะมองว่าทองคำนั้นได้เล่นในกรอบเส้นสีแดงคู่ขนานทั้งสองเส้นแนวนี้มานานเหลือเกินแล้วในอดีตนะครับเห็นไหมครับและมองว่าสัปดาห์หน้านะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยปิดเป็นแท่งแดงนะฮะสามารถลงได้ถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะเห็นไหมฮะเส้นแดงด้านล่างนี้ก็เช่นเดียวกันฮะเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำสามารถลงได้ถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เนี่ยคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะลงมาทดสอบนะฮะและทองคำนั้นถ้าเกิดหลุดลงมานะฮะทองคำนั้นจะสามารถนะฮะลงต่อได้ถึงยาวๆแถวบริเวณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะคาดว่าทองคำนั้น เป้าสูงสุดในการลงนะฮะจะสามารถลงได้ถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะขอฟันธงดวงโตเลยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า indicator ต่างๆนั้นเห็นไหมฮะว่าทาง แมค ดี เนี่ยได้ crack ออกจากกันแล้วนะฮะทั้งทาง signal line และ histogram เนี่ยได้แตกออกจากกันแล้วบ่งบอกว่าทองคำตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียทรงแล้วนะฮะถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะ rebound ได้นะฮะทางทีมเราจะจัดขายแบบเต็ม max นะฮะเป้าในการ rebound บอกไปกี้แล้วฮะแถวบริเวณ สองพันหกร้ ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะคาดว่าถ้าเกิดแนวนี้มาทางทีมเราจะจัดขายแบบเต็ม max เลยนะฮะเมื่อดู อาร์ เอส ไอ นะฮะถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะปิดเป็นแท่งแดงเนี่ย อาร์ เอส ไอ นั้นและ แมค ดี นั้นก็ส่งสัญญาณของสัญญาณอ่อนแรงทันทีเลยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ นั้นจะอยู่ในโซนของสัญญาณที่ต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ ซึ่งทางทีมเราเรียกว่าเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum หรือว่าสัญญาณหมีนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าปิดแดงอีกนะฮะรับรองว่าทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาลงแบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปเนี่ย rebound ทางทีมเราก็จะเปิดขายอย่างเดียวแต่ขอย้ำว่าสัปดาห์หน้าต้องปิดเป็นแท่งแดงเท่านั้นนะอีกอีกแท่งหนึ่งนะฮะเพื่อความมั่นใจ make sure ว่าทองคำนั้นจะสามารถเป็นสัญญาณของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish momentum ได้นั่นเองเป้าสูงสุดในการลงทดสอบนะฮะอยู่แถวบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ในรอบนี้ทางทีมเราคิดว่าทองคำน่าที่จะลงมา สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แนวนี้โดยประมาณและน่าที่จะมีอาการเด้งกลับขึ้นไปครับขอฟันธงแบบดวงโตๆฮะ
Trading Life.
ว้ายตายแล้วภาพนี้นะฮะพอดีเป๊ะเลยครับทองคำในราย day นั้นภาพนี้เนี่ยขอย้ำว่าทางทีมเรานั้นทำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะฮะและทองคำเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นก็ได้ปิดจบแถวบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้พอดีเป๊ะเลยนะฮะปิดแถวบริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์พอดีเป๊ะๆเลยครับคาดว่าทองคำนะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นเป้าในการ rebound นะทางทีมเราคาดว่านะฮะน่าจะ rebound ได้ถึงบริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะคาดว่านะฮะแต่เป้าสูงสุดในการ rebound ในราย day นั้นสามารถขึ้นชนได้ถึงบริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณสีแดงด้านบนเห็นไหมฮะทางทีมเรานั้นได้ทำเป็นริมสามเหลี่ยมนะฮะเห็นไหมครับว่าที่ขยายขึ้นไปเรื่อยๆคาดว่าเป้าสูงสุดในการ rebound นั้นจะชนได้แค่ถึงบริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำว่าในราย day นะเพราะภาพนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาการในราย day กราฟทองคำนั้นจะมีอาการล่อแร่แล้วนะฮะและถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาหลุดเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหลงแบบยาวๆชุดใหญ่น้ำตกมาแบบชุดใหญ่ๆเลยนะฮะเมื่อเรามาดู อาร์ เอส ไอ นะฮะด้านล่างนั้นก็บ่งบอกว่าปิดแบบนี้นั้นไม่สวยงามสักเท่าไหร่แล้วนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นเล่นในฝั่งขายน่าที่จะได้เปรียบกว่านะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าทองคำนั้นไม่มีแรงซื้อขึ้นมาเลยสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ ส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ในโซนของต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ สัญญาณแบบนี้เนี่ยทางทีมเราบอกหลายครั้งแล้วว่าสัญญาณแบบนี้นั้นเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum นะฮะเมื่อเรามาดู แมค ดี ก็เช่นกันฮะตอนนี้ แมค ดี นั้นได้อยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์แล้วนะฮะลงใต้น้ำเรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับ อาร์ เอส ไอ ที่ดูเหมือนว่าแรงซื้อนั้นจะไม่มีถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาหลุดเส้นสีเหลืองแนวนี้ลงมาแล้วก็ทองคำก็จะเห็นนิวโลในสัปดาห์หน้าของราย day อย่างชัดเจนแน่นอนครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับคำในครับรายเดย์ภาพที่สองนะภาพนี้เนี่ยว้าวกันเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นได้ขีดแนวสำคัญของกราฟทองคำในราย day นะฮะตั้งแต่วันที่อะไหรครับตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะฮะทองคำในราย day นั้นเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นไม่เคยหลุดเส้นสีเหลืองแนวนี้มาได้เลยนะฮะแต่เมื่อวันศุกร์ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าทองคำได้หลุดลงมาแล้วนะฮะถ้าเกิดดูกันดีๆนะฮะดูเหมือนว่าทองคำนั้นได้หลุดแนวรับสำคัญในราย day ลงมาแล้วในภาพนี้นะฮะและมองว่าเป้าสูงสุดนะฮะถ้าเกิดว่าจะสามารถขึ้นต่อได้เป้าในการ rebound นะขอย้ำว่าเป้าสูงสุดในการ rebound นั้นจะอยู่ได้ถึงบริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เท่ากับภาพเมื่อกี้เป๊ะเลยนะสองเจ็ดศูนย์โดยประมาณนะฮะเห็นไหมครับว่าภาพนี้ทางทีมเราขีดเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นมาบ่งบอกว่าทองคำดูเหมือนว่าจะหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วนะฮะในกราฟราย day ซึ่งเป็นแนวสำคัญตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดขอย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะว่าทองคำนั้นถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาถ้าเกิดมีแรงเทขายลงมาแบบแรงๆเนี่ยขอย้ำว่าอย่าตกใจเด็ดขาดนะฮะเพราะทุกอย่างนั้นมันจะเป็นไปตามกราฟเทคนิคครับขอฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ว้าวภาพนี้ครับสวยงามเหลือเกินฮะและตอนนี้ครับเราอยู่กับคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงภาพแรกเลยนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ตีเป็นลิ่มในรายสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ฮะเมื่อขึ้นไปชนลิ่มเส้นสีเหลืองด้านบนของทางทีมเรานั้นทองคำนั้นก็จะมีโอกาสลงมาทุกครั้งเลยนะเห็นไหมครับว่าชนเส้นสีเหลืองเมื่อไหร่ก็จะลงมาทุกครั้งเลยนะฮะจะลงมาสัมผัสเส้นสีแดงด้านล่างแนวนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีเขียวนะฮะตรงลิ่มสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมครับว่าทองคำขึ้นไปชนเมื่อไหร่ก็จะลงมาทุกครั้งทุกครั้งคราวเลยนะฮะและก็จะลงมาแถวบริเวณลิ่มเส้นสีแดงแนวรับด้านล่างแนวนี้เลยนะคาดว่านะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นทองคำนะฮะถ้าเกิดว่ามีแรง rebound ขึ้นไปนะฮะเป้าสูงสุดในการ rebound จะถึงแถวบริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะสองสี่เจ็ดถึงสองห้าศูนย์แนวนี้โดยประมาณนะฮะและถ้าเกิดทองคำนั้นหลุดเส้นสีแดงลิ่มสีแดงแนวนี้ลงมาแถวบริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมานะนะฮะจะมีแนวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำว่าลิ่มสีแดงแนวนี้เนี่ยอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและเป้าสุดท้ายนะฮะในการรับของคุณทองคำนะฮะจะอยู่ตรงเส้นสีขาวแนวนี้พอดีเป๊ะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์สองหนึ่งแปด แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงเป้าสุดท้ายเลยนะถ้าหลุดสองหกหนึ่งแปดนะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสครับที่จะลงแบบแรงๆครับขอฟันธงเลยครับ
You are listening Trading Life.
ว้าวภาพนี้ฮะเป็นภาพกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงภาพสุดท้ายนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ perfect สมบูรณ์ชัดเจนแดงแจ๋เลยครับว่าทองคำนั้นเป้าในการลงต่ำสุดของทองคำจะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้นะฮะภาพนี้ผมและทีมงานนะฮะได้ สรุปทุกอย่างเลยนะฮะโดยภาพใหญ่รายสี่ชั่วโมงเลยครับเราตี Fibo มานะฮะหมายความว่าทองคำนั้นเราตีด้านบนเป็นหนึ่งร้อยด้านล่างต่ำสุดเป็นศูนย์นะฮะเป้าสูงสุดเป็นหนึ่งร้อยเป้าต่ำสุดเป็นศูนย์นะฮะแนวนี้เลยนะฮะและเป้าที่ได้นะฮะในการทดสอบนั้นทองคำนั้นได้ทำการ rebound ขึ้นไปนะฮะและลงมาเป้าแรกนั้นจะอยู่แถว Fibo นะฮะ หนึ่งจุดแปดนะฮะซึ่งลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์และตอนนี้ยัง sideway อยู่นะคาดว่าเป้าถัดไปนั้นก็จะลงมาแถวบริเวณ Fibo สองพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองฮะเห็นไหมฮะตามตัวหนังสือสีฟ้านะฮะที่ขีดเส้นสีชมพูนะฮะคาดว่าแนวนี้เนี่ย สองพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยทองคำนั้นน่าที่จะมาในไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับและเป้าถัดไปนะฮะก็ Fibo ห้าสิบนะฮะอยู่แถวบริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์เป้านี้เนี่ยเป็นเป้ารับถัดไปของคุณทองคำพอดีเป๊ะเลยนะฮะสองห้าสามหกนะ Fibo ห้าสิบนะฮะตามตัวหนังสือสีแดงสองห้าสามหกแนวนี้เลยนะฮะและถ้าเกิดหลุด Fibo ห้าสิบนั้นเป้าถัดไปนะฮะก็พอดีเป๊ะเช่นเดียวกันฮะจะอยู่แถวเรน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยครับและเป้าสุดท้ายนะขอย้ำว่าเป้าสุดท้ายในการลงของคุณทองคำในรอบใหญ่รอบนี้เลยนะฮะถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยหลุด สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็ไม่ใช่แล้วฮะทองคำนั้นอาจจะกลับกลายเป็นขาลงแบบยาวๆนะแต่ทางทีมเราคาดว่านะ สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำในรายใหญ่ๆไม่ว่าเป็นรายสัปดาห์ราย day หรือว่ารายสี่ชั่วโมงเพราะจะอยู่ที่ Fibo ยี่สิบสามจุดหก อยู่แถว range สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยฮะคาดว่าทองคำเป้าสุดท้ายนั้นสามารถลงถึงได้บริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับขอฟันธงดวงโตๆครับ และถึงท่านใดนะฮะอยากที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับทีมงานชีพกรนะฮะโดยผมเนี่ยจะเป็นผู้สอนเองเลยนะฮะถ้าเกิดท่านใดเนี่ยสนใจนะฮะสำนักงานภาคใต้นะฮะโทรมาสำรองจองที่นั่งเบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้านะฮะและสำนักงานใหญ่ภาษาทรนะฮะโทรมาฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะฮะและคือท่านใดนั้นชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ